เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้วนี้เราอยู่กันในเกม Grimoires Era ครับผมเป็นเกม map แนว blackclover ที่มาเปิดใหม่ได้เพียงแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็เพิ่งจะวันที่ สาม ด้วยซ้ำนะฮะเรียกได้ว่ามาแรงพอสมควรนะนะ ตอนนี้ที่ผมอัดอยู่คนเล่นก็จะแตะ หนึ่งหมื่น แล้ว เปิดเพียง สาม วันเท่านั้นนะฮะระบบเกมก็เป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ ต่อสู้ พี วี พี แต่ว่าการ พี วี พี เนี่ยผมไปลองเล่นมาแล้วเมื่อวานในไลฟ์จะไปเชิงทางการ spam skill สู้กัน ไม่ใช่การแบบ เอ็ม วัน combo จ๋าๆ อะไรแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องใช้ฝีมือเยอะเท่าไหร่ในการเล่นนะครับ อ่า วันนี้ฮะผมมีน้องโนสโนนะครับ มาเป็นแขกรับเชิญ สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำ map และการการระบบแล้วก็สอนเล่นเบื้องต้นเนาะ อ่า ถือว่าเป็นการแนะนำเปิดก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่างแรกครับเข้าเกมมาเลยนะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องถามพี่ครับเกมนี้มีโค้ดไหม มีครับผมเกมนี้มีโค้ดนะ ตัวโค้ดเนี่ยวิธีใส่นะครับ ให้เราไปที่เมนูกดขึ้นมาครับ ไปที่เครื่องหมายอะไรเอ่ยนะ และนำโค้ดมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า ถามว่าโค้ดสุ่มอะไรได้บ้างนะฮะ ตรงนี้โค้ดนะฮะจะมีทั้งหมด สาม ประเภท จะมีการสุ่มเผ่า หนึ่ง นะครับ การสุ่มออร่า สอง แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการสุ่มตัวกิมัวเป็นอย่างที่สามนะครับ การสุ่มเผ่าตรงนี้คุณจะต้องมาใส่โค้ดในเกม แล้วออกไปสุ่มหน้าเกมนะครับ ก็คือต้องเข้าออกหนึ่งครั้งนะ แล้วต่อมามันจะเป็นการสุ่มออร่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันอยู่ช่องไหนวะ ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันแรกเลยนะ ออร่านะครับ จะเป็น aura spin นะ ตรงนี้ก็คือมีบทบาทแค่ตอนเรากดชาร์จ mana เท่านั้นเองนะครับ การได้ออร่าเวล ไม่ใช่เวลสิ เปอร์เซ็นต์ต่ำๆเนี่ย ก็มีดีแค่สวยครับ มันไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้นหรือโหดขึ้น มีดีแค่สวยงามเท่านั้นเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ต้อง fix เยอะแยะเลย เอาจริงๆผมมองว่าแค่ได้ red ขึ้นไปนี่ก็เล่นได้แล้ว สวยหมดแล้วนะ เออ ส่วนตัวผมสุ่มได้ตัว rainbow aura มานะครับ เวลากดตัว R ชาร์จมันก็จะประมาณนี้นี่ อ่า แค่นี้เลยนะ ก็มีแค่นี้เลย <laughs> เป็นแค่เอฟเฟกต์ชาร์จ mana เฉยนะครับ กดตัว R เฮ้ย มึงอย่ามาชาร์จตามดิ เฮียนี่ เสียงมันดังเว้ย น่ะ ก็จะประมาณนี้เอ้ย คนนี้มันออร่าสวยอยู่นะ อ่ะ โอเค งั้นต่อมานะครับ จะเป็นการสุ่มกิมัว กิมัวเนี่ย จะอยู่ไกลนิดนึงนะครับ มันจะไม่มี อ่า ให้สุ่มเป็นระบบแบบว่ากดเข้ามาที่ไอคอนตรงนี้เป็นสุ่มกิมัวไม่ใช่นะ เราจะต้องไปพื้นพื้นที่นั้นที่ตัว อ่า ที่สุ่มกิมัวเขาอยู่ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาสอนวิธีไปง่ายๆกัน ใช่ไหมสโน
ใช่พี่
อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ เอาจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่เกิดมาใหม่นะ ผมต้องบอกแบบนี้ก่อน ให้คุณอ่ะกดที่คำว่า tag quest ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วมันจะชี้พาไป quest เวลหนึ่งนะ แต่ของผมเนี่ย ปัจจุบันเวลเยอะแล้ว มันจะไม่ชี้ไปนะ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปตรง quest เวลหนึ่งแล้วจะบอกทางไปต่อ โอเคไหม ดูห้าม skip นะครับไปสโน คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักอ่ะ ตรงนี้ครับ quest จะ tag ทุกคนเนี่ยมาตรงนี้เลยนะ ถ้าเกิดกดอันเนี้ยมันจะมาหยุดอยู่ที่หน้า เอ็น พี ซี ตัวนี้ แต่แต่ให้เราเนี่ยตรงไปต่อนะครับ เดี๋ยวดูตามผมเลยนะ ตามผมมาได้เลยนะครับ นี่เลยเราให้เราตรงมาอย่างนี้เลยนะครับ ตรงไปเรื่อยๆฮะ ตรงไปเรื่อยๆเลยตามทางนี้ไปเลยนะครับ นะ แล้วก็ตรงยาวเลยฮะอ่า นี่เลยที่สุ่มกีมัวนะครับผมไกลนิดนึงนะครับ ผู้เล่นแรกๆจะไม่มีไม้กวาดนะ คุณจะต้องวิ่งเท้าเท่านั้น ใครที่คิดจะเล่นรีไอดีก็เหนื่อยหน่อยนะฮะ แต่ส่วนตัวผมผมไม่ได้รีนะครับ นี่เลยนะ แล้วก็มากด spin ตรงนี้ แน่นอนครับ ผมได้มาสิบ spin แล้วก็สุ่ม spin สุดท้ายออก win พอดีถือว่าโชคดีมากๆ เป็นพลังระดับ Legendary ก็เก่งพอสมควรนะ เดี๋ยวจะมีรีวิวกันในคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็จะมี Common Uncommon Rare Epic Legend แล้วก็ Mythical Mythical นี่ก็จะคือของแอตตานั่นแหละนะฮะ เคยเห็นแล้วยังยังไม่ว้าวเท่าไหร่ ยังไม่ว้าวเท่าไหร่นะ อ่ะ ก็มาตามกันได้นะตรงนี้ โอเคปะสโนเรากลับ อ่ะ โอเคฮะ ระบบต่อมานะ หลังจากที่เรารับกิมโมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เกมนี้ถ้าเห็นข้างหลังผมจะสังเกตได้ว่ามี Daily Reward ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตรงนี้ได้อะไรนะ เพราะผมก็ยังไม่ได้รับเหมือนกันนะครับ Join the Group นะ เห็นป่ะ เขาจะบอกให้เรา join group เกมก่อนนะฮะ อ่ะ อันนี้ผมจอยแล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปรับกันดู อ๋อ spin อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่พี่มันจะหมุนว่าเราจะได้อะไร
โอ้ยพี่ได้เผ่า spin แจ๋ว
เฮ้ย
แล้วได้อะไรอีกอะ
แล้วกดกดกดอีกกดอีกรอบพี่
แล้วก็ได้ spin อะไรไม่รู้มาอีกสาม
หมายถึงว่า
อ๋อ หมายถึงว่ามันจะสุ่มจำนวนอ๋อ
ใช่จำนวนที่เราจะได้
โอ้ยดีนะ คือเขาจะแจกทุกวันเลยนะท่านผู้ชมก็คือจะลุ้นก่อนว่าจะได้เป็น aura spin หรือเผาหรือกิมัวนะครับ แล้วก็มาลุ้นจำนวนอีกทีก็ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างดีแล้วก็น่าสนใจนะ ตรงนี้ตรงนี้โอเค ตรงนี้ผมชอบนะครับผม อ่ะ โอเค Where can I be good อ๋อ มันถามว่ามันจะเลือกฝ่ายยังไง เนี่ยกำลังจะสอนท่านผู้ชมพอดีเลย คำนี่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 คนนี้เลยนะ เกมนี้มีเรื่องของฝ่ายด้วยนะ ถ้าเกิดใครจะเป็นคนดีให้มาคุยกับจักรพรรดิเวทมนต์นะครับ แต่ถ้าใครจะเป็นอ่าฝั่งปีศาจนะ ต้องไปคุยกับใครวะสโน
คุยกับลิศพี่ข้างหลัง
อ๋อลิดเหรอ อ่า ถ้าเกิดใครจะอยู่ฝ่ายชั่วนะ ต้องมาคุยกับลิดนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็เลือกกันดีๆ เลือกแล้วเลือกเลย เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนเสีย Robux นะจ๊ะ เก้าสิบเก้า Robux แน่นอนนะผมเป็นคนดีนะสโน
ใช่
อย่าไปบอกเขานะว่าเรากดผิด
เห็นเขาว่าเห็นว่าอนาคตก็จะมีภาคคุ้มหน่วยมานะพี่
<laughs> เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
ชี้เอาเรื่องจัด อ่ะ โอเค ตอนนี้เราสอนไปกี่อย่างแล้ววะเนี่ยอ่ะไม่รู้ว่าไม่ได้นับ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวผมจะสอนเป็นระบบเบื้องต้นอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับแรกๆเนี่ยทุกคนจะได้วิ่งแบบนี้แบบยาวๆเลยนะ
อะไร อืม
คุณจะวิ่งแบบนี้แบบนานมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะสอนการเอาไม้กวาดก่อน มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะมีมีและชีวิตจะดีขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สโน เดี๋ยวตรงนี้พี่ต้องให้เองพาไปเอาไม้กวาดว่ะ เริ่มจากการไปทำเหมืองก่อน
ต้องหาตังค์ก่อนปะ
เออ มันต้องไปหาตังค์ก่อน
หาฟาร์มก่อนอ่าทำฟาร์ม
วิ่งไปเราจะวิ่งไป
เออตรงมานะเห็นแชร์ตรงมาตรงยาวเนี่ยจะเห็นลุงคนหนึ่งอยู่ในกระท่อมอ่ะตอนเนี้ย
อ่ะ โอเค ตรงมาเรื่อยๆเลย
เนี่ยรับ quest มันไปนะ
โอเค กด talk ใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วไงต่อ
พอรับ quest เสร็จอ่าเราเราจะได้พวกอยู่ในกระเป๋าเรากดเอามันออกขึ้นมาแล้วก็ใช้
พวก พวกในกระเป๋า อ่า โอเค
ใช่เราจะได้พวกนี้มา
อ่า โอเค ตอนนี้พี่ได้พวกมาแล้วสโน อ่ะ
ใช่แล้วเราเห็นฟาร์มปะฟาร์มอยู่ข้างหลังนี้เลย
ฟาร์ม อ่าฮะ แล้วไงต่อ
แต่เราเราทำเงี้ยจนกว่าจะได้อ่าสองพันมากกว่าสองพัน
ฮะ กูต้องมานั่งขุดจอบ ขุดเสียม
พูดอย่างนี้แหละ
กูทำจริง
ได้ได้ตังค์เยอะสุดแล้ว
เออ กูเป็น กูเป็นจักรพรรดิเวทมนต์นะเฮ้ย ทำไมมึงทำกับกูแบบนี้ อ๋อเนี่ยเหรอที่มึง
เอาก็แบบ
ที่มึงหายไปเมื่อวานนานๆเนี่ยคือมานี้เหรอ
ได้แล้ว
คืออย่างนี้เว้ยท่านผู้ชม
ได้ตังค์เลย
อันนี้ผมต้องบอกตามตรงนะ เมื่อวานเนี่ยผมฟาร์มใช่ปะ มอนเนี่ยตีแบบ quest หนึ่งนะ มันได้ยี่สิบสามสิบบาทเว้ย เออ และไอ้ไม้กวาดเนี่ยราคามันสองพันฮะ ถ้าเกิดคุณไม่ทำวิธีนี้แล้วก็ คุณน่าจะใช้เวลาในการฟาร์มมอนนะ เอาแบบว่าคุณจะฟาร์มมอนแล้วเก็บตังค์ไปซื้อไม้กวาดใช่ปะคุณจะใช้เวลาประมาณต่ำๆก็ สองสาม ชั่วโมง เพื่อให้ได้ไม้กวาด แต่ถ้าคุณยอมลดอีโก้มาเป็นชาวนาแบบผมนะฮะ คุณจะได้ไม้กวาดในเวลาเพียง ห้า นาทีเท่านั้นนะจ๊ะ นี่เลยแล้วผมก็ขุดยาวๆ
ใช่
แต่กูมีไม้กวาดแล้วกูจะขุดอีกทำไมวะ
ก็เหมือนแบบ <laughs>
อ่ะ เอาเป็นว่าผม roleplay ให้ดูแล้วกัน
เอาว่าว่าได้ตังค์อ่ะได้ได้ตังค์มันใช้เพราะว่าตังค์มันใช้หลายหมื่นมากใช่ป่ะพี่
นะ อ่ะ เยอะเยอะเยอะเกมนี้ใช้ตังค์เยอะเยอะมาก ไปเจอมาหลายจุดแบบ แต่ก็ยังไม่รู้มันคืออะไร เพราะฉะนั้นคลิปนี้เอาสอนเบื้องต้นไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคแล้วเราผม
เออสัก
roleplay แค่นี้พอก่อนนะ
สักสองรอบ
อ่ะสมมุติว่าเรามีตังค์ครบ สองพัน แล้วสโนว์มันยังไงต่อสิน้องชาย
อ่าจะไปซื้อไม้กวาดนะพี่
อ่ะพาพี่ไปซื้อไม้กวาดนะ เราจะวิ่งไปกันเลย roleplay จากนี่เลยเอาจากนี่เลยเออเริ่มเริ่มจากนี่เลย
อ่า อ่าอ่าเราจะ จากเริ่มต้นเลย ใช่
ไป อ่ะโอเค ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ใช้เงิน สองพัน นะครับ พร้อมว่าถ้าเรากดแล้วเนี่ยเขาจะพาเข้าไปเล่นมินิเกม ก็คือคุณคืออ่าผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักเกม Audition นะครับ รู้จักไหมอ่าถ้าถ้าใครไม่รู้จักพิมพ์เลย Audition พิมพ์ภาษาภาษาไทยก็ได้นะ แล้วก็ไปดูนะฮะเขาจะมีเหมือนแถบให้เรากดเป็นมินิเกม เราก็แค่เอาเมาส์
อืม
ไว้ตรงมุมไหนก็ได้เลยนะครับ แล้วพอไอตัวเลื่อนเนี่ยมันเลื่อนผ่านวงข้างในเนี่ยให้เรากดคลิกทีนึงแบบนี้ให้โดนวงสีแดงพลาดได้สามครั้งนะครับ ไม่ยากไม่ยากตรงนี้ง่ายมากๆ
อ่า โทรศัพท์ก็น่าจะแตะแตะแตะเอามั้ง
อะไรนะ
โทรศัพท์ก็น่าจะแตะแตะเอามั้งพี่
เออโทรศัพท์ก็น่าจะใช้นิ้วแตะๆเอานะ ตรงนี้ก็ต้องไปลองดู แต่ถ้าคุณพลาดคุณเสีย สองพัน บาทฟรี แล้วคุณจะต้องไป roleplay เป็นชาวนาใหม่ โอเคไหม ตรงนี้ก็ระวังกันด้วยนะจ๊ะ
ใช่
พลาดได้สามที อ่ะ โอเค ตอนนี้ผมสอนระบบทั้งหมดไปแล้วเรียบร้อยนะ
ถ้าเกิดว่า
ฮะว่าไง
ได้ไม้กวาดมากดกดใช้ไงพี่
กด F ไง แต่มึงตีกูติดคอมแบทไอเวน
<laughs> งั้นทดสอบอ่าแอลลี่ก่อนแล้วกัน
มีแพรรี่ด้วยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าอ่ารับปาร์ตี้อ่ะรับไงพี่
อ๋อ เขาเรียกว่า ally
ใช่
โอเค อ่า ตรงนี้นะ ให้มาที่รูปเพื่อนนะครับผม นี่สโนตี้ผมมาละ ปุ๊บ กดรับตรงนี้ก็จะตีกันไม่โดนแล้ว นะฮะ การระบบปาร์ตี้ค่อนข้างง่ายนะครับผม อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวตรงนี้รอ in combat หายแป๊บนึง เดี๋ยวจะขึ้นไม้กวาดให้ดู
อ่ะ
อ่ะโอเคหายแล้ว ให้เราทำการกด F นะ ส่วนโทรศัพท์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีสิ่งที่เรียกว่า ปุ่มขี่ไม้กวาดอยู่แล้วแหละ
เฮ้ย เดี๋ยวไปนัดหลังพี่มีลมปะ
ฮะ หลังพี่มี ก็มีดิ ทำไมวะ
ไม่ผมเลย แต่ว่ามันเป็นเฉพาะตัวของลมแน่เลย
เอ้ย คือยังไงวะไม่เข้าใจ
พี่พี่ลองกด F ดินั่น
กด F
เนี่ยมีลมข้างหลังปะพุ่งออกมา
กูไม่มีเออทำไมมึงมีอ่ะ
ไม่รู้อะ
เฮ้ยแล้วไม้กวาดมึงอย่างซิ่งอ่ะ
<laughs> แต่ว่า ไม้กวาดอะเร็วกว่าเดินมากครับพี่
มันก็ต้องเร็วกว่าเดินดิไอ้เหี้ย
นั่นแหละเลยแบบว่ามันจำเป็นต้องมีจริงต้นเกม
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาสอนระบบเบื้องต้นให้เนาะก็สิ่งที่คุณต้องรู้ผมบอกไปหมดแล้วที่เหลือเป็นการฟาร์มเวลซึ่งง่ายมากๆ ตรงนี้ผมคงไม่ต้องสอนแต่เดี๋ยวจะ
เออ
showcase พลังระดับ legend ให้เด็กมันดูกันหน่อยแล้วกันนะกระตุ้นความอยากได้กันหน่อยมาสโนเออสโนโดน combo ไอช็อตช็อตเดียวตายงั้นเดี๋ยวผมจะ อัดกำแพงให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับ skill แรกครับ skill Z เป็นการปาหอกนะโคตรโหดเลย เป็นไง skill เขาไม่ธรรมดานะเอออีกทีไป นี่อลังการมาก นะครับแล้วต่อมาเป็นตัว X ฟลืบแบบนี้เลย นะครับผมแล้วก็ตัว C เป็นการใช้หมัดเดินได้ ตอนก่อนหน้านี้จะเดินได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ นะ แล้วก็ transform skill แปลงร่างของเขาผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเวอร์โคตรเท่ ultimate มากๆดูไปพร้อมๆกัน โอ้โหเป็นไง เชียงเท่ฮะ นะเดี๋ยวเราจะมาดูตัว Z กัน
อืม
อ่าเป็นการฟันขึ้นดาบไปข้างหน้านะตัว X ก็จะเป็นการ พุ่งมาแทงแบบนี้เลย นะครับแล้วก็สุดท้ายตัว C ครับผม เป็นแบบนี้เป็นไง เชี่ยอย่างเท่เลยนะ นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้เป็นยังไงกันบ้างฮะเกมที่ผมเอาแนะนำน่าเล่นหรือเปล่าอย่าลืมตามมาเล่นกันนะแล้วก็แน่นอนเดี๋ยวผมจะแจกโค้ดไว้ใต้ description ให้เหมือนเดิมเลย นะฮะอ่า สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องสโนว์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเค